สวัสดีค่ะ ไกลไปไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน
พักเที่ยง กินข้าว
ตอนเที่ยงไกลไปวะรู้สึกว่าร้อนเนาะ เดี๋ยวนะ เอาใกล้ๆก่อน จะได้เห็นจานส้มตำ
บางคนเขาอยากไลฟ์สดอะค่ะ
ใช่ ชวนเขาเรียกว่าชวนเพื่อนๆทานข้าวนะคะ ขอโทษ นี่นะคะส้มตำ
กินแล้วนะทางเนี้ยไม่รอ
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
<laughs> อืม
จะถ่ายแป๊บเดียว แล้วก็วันนี้ก็จะมีไข่เค็มนะคะ มีไข่เค็มแล้วก็มีส้มตำ วันนี้เราทานแบบง่ายๆ เดี๋ยวเขาเอางี้ไปทาง ใครอยากทานส้มตำมาทานด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย โทรศัพท์เขาเข้า